ประเด็นผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราได้มีการ MOU ร่วมกันนะคะเพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนสังคมสูงวัย ทั้งหมดเราได้ 22 พื้นที่ใน MOU นั้นเนี่ยเราจะเน้นไปในเรื่องของ Active Aging ค่ะเพื่อให้ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพืชพลัง ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ 1. ประเด็นเรื่องของฐานข้อมูลของผู้สูงอายุ อันที่ 2 เรื่องของสมาชิกชมรมค่ะผู้สูงอายุที่จำนวนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีคุณภาพด้วย ส่วนประเด็นที่ 3 คือทำกิจกรรมที่ครอบคลุมไม่ล้มไม่หลงไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวอร่อยค่ะมันก็ล้อกับข้อตกลงข้อที่ 5 ก็คือเราต้องขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเนี่ยครอบคลุม 5 มิติค่ะสุขภาพเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีค่ะ ส่วนเทคโนโลยีเนี่ยเป็นความสำคัญที่แต่ก่อนเราจะพูดแค่4มิติเท่านั้นแต่เนื่องจากผู้สูงอายุเนี่ยถูกหลอกบ้างนะคะไม่เข้าถึง บริการที่ผ่านมาทางแอปพลิเคชันบ้างซึ่งตอนหลังนี่ช่วงโควิดนี่แอปพลิเคชันใช้เยอะมากนะคะเลยทำให้ต้องเพิ่มมิติเหล่านี้เข้าไปค่ะ ส่วนประเด็น MOU อีกข้อหนึ่งคือในการทำงานของผู้สูงอายุเนี่ยค่ะต้องผ่านภาคีเครือข่ายในหลายภาคส่วนค่ะอาจจะมีทั้งภาคประชาสังคม วิชาการ ภาคราชการนะคะแล้วก็ภาคท้องถิ่นนี่คือเป็นการ MOU ร่วมกันสิ่งที่เราคาดหวังค่ะจาก MOU คือ ทางด้านสุขภาพก็ดี มีเรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะการมีความรอบรู้ทางด้านสุขภาพนอกเหนือจากนั้นก็มีคุณภาพชีวิต 5 มิติสิ่งที่เราต้องการอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้มีธรรมนูญสุขภาพ อย่างน้อยที่สุด จังหวัดละ1ตำบลค่ะเพราะธรรมนูญสุขภาพเนี่ยมันเหมือนตัวข้อตกลงหรือถ้าภาษาใต้ก็คือชันชีร่วมกันว่าเราจะทำอะไรให้กับผู้สูงอายุหลังจากที่เรามีข้อตกลงแล้วแต่ละที่ก็ได้ลงไปขับเคลื่อนพื้นที่ค่ะในรอบงบประมาณที่ผ่านมาค่ะ ผลที่ปรากฏออกมานะคะในเรื่องของกิจกรรมไม่ล้มไม่หลงไม่ลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวอร่อยเนี่ยคิดว่าทั้ง 22 พื้นที่ได้ทำทั้งหมดส่วนมิติทางด้านสุขภาพหรือมิติทั้ง 5 มิติที่เราอยากให้เกิดค่ะมิติสุขภาพเนี่ยทำได้ดีค่ะมิติทางด้านสังคมดึงภูมิปัญญามาใช้นี่ก็ทำได้ดีส่วนมิติรายได้อาจจะส่งผลกระทบจากช่วงโควิดค่ะแต่บางพื้นที่ก็สามารถทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือความมั่นคงทางอาหารสามารถช่วยประคับประคองไปได้ค่ะแล้วสิ่งที่เราจะทำได้ดีได้ทั้งหมดได้เนี่ยที่สำคัญมากกว่านั้นคือต้องมีฐานข้อมูล ที่ เพียงพอหรือต้องรู้ว่าผู้สูงอายุในพื้นที่ของเราเนี่ยค่ะมีกี่คนแต่ละคนเป็นยังไงบ้างสุขภาพเป็นอย่างไรที่สำคัญที่สุดการที่ผู้สูงอายุเข้าชมรมอะค่ะทำให้ผู้สูงอายุได้พบปะแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพของตัวเอง